นี่คือแม่น้ำยาลูซังโบที่กลับคืนสู่สภาพเดิมด้วยระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ในช่วง เจ็ด ปีที่ผ่านมา สถานีรถไฟ สิบเจ็ด แห่งถูกสร้างขึ้น ความสูงเหนือระดับน้ำทะเลของสถานีรถไฟเฉลี่ยสูงกว่า สามพันห้าร้อย เมตร รถไฟลาซาหลิงจือที่เชื่อมโยงกันนั้นลอดผ่านแม่น้ำ สิบหก ครั้งทำให้ทิเบตเข้าสู่ยุครถไฟหัวกระสุน คลิปวิดีโอนี้ถ่ายเมื่อวันที่เปิดเดินรถไฟลาซาหลิงจือที่สถานีรถไฟก้งกา นั่นคือจายังลั่วจูอายุ สิบเอ็ด ขวบเพิ่งเคยเห็นรถไฟเป็นครั้งแรกวันนี้ทั้งหมู่บ้านตื่นเต้นเหมือนกับจายังลั่วจู
第一次见到复兴号的时候，我兴奋地摇起屁股打招呼。我跟我的小朋友一起跟火车赛跑，觉得很高兴，也觉得很刺激。以后就可以坐着它去拉萨玩。
เรื่องที่ว่าน่าจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้ใน สิบ ปีนี้ล้วนกลายเป็นเรื่องจริง ที่ภูเขาซูจิลาความสูงเหนือระดับน้ำทะเล สี่พันเจ็ดร้อย เมตร ในแต่ละปีจะมีหิมะตกมากกว่าครึ่ง เดินทางจากตรงนี้ในหุบเขาลึก เครื่องขุดดักหิมะฮาร์ดร็อกรหัสเฉียยู่เซียนเฟิงที่ผลิตวิจัยด้วยจีนเองได้ทำงานที่นี่มากกว่าครึ่งปี
准备掘进。花岗岩地层岩石确实是很硬很硬，进度每天也就是五米左右吧。
ความหนาวเหน็บ ความสูงเหนือระดับน้ำทะเลสูง สภาพทางธรณีวิทยาพิเศษ นี่คือโครงการรถไฟที่มีความท้าทายยากที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ สิบ ปีที่ผ่านมา อุปกรณ์ระดับแนวหน้าเหมือนเครื่องขุดดักหิมะฮาร์ร็อกเฉียยู่เซียนเฟิงได้วิจัยผลิตออกมา ถูกนำมาใช้ในภารกิจสุดลำบาก ในภาคกลางและภาคตะวันตกจำนวนเครื่องขุดดักหิมะฮาร์ร็อกได้เพิ่มขึ้นเกือบแปดเท่าเมื่อเทียบกับปี สองพันสิบสี่ ตามระบบพิกัดอัจฉริยะของอุปกรณ์ทุกเครื่อง เราได้หาตำแหน่งของอุปกรณ์วิศวกรรมเหล่านี้ในแผนที่เจอได้หมด เทือกเขาเหิงต้วน เทือกเขาเนียนชิงถังกุลา เทือกเขาฉีเหลียน ล้วนเคยเป็นภูเขาที่ยากจะพิชิตในอดีต เป็นสถานที่ที่ไม่สามารถเข้าถึงได้ในเครือข่ายการคมนาคมของจีน สิบ ปีมานี้ จีนได้ใช้ความมั่นใจและความเร็วที่ไม่เคยมีมาก่อน เดินหน้าสู่พื้นที่ที่ดูเหมือนจะเข้าไม่ถึง เร่งการครอบคลุมเครือข่ายการคมนาคม ในทะเลทรายโกบีที่เวิ้งว้าง ทางรถไฟวงแหวนทะเลทรายสายแรกของโลกที่มีความยาว สองพันเจ็ดร้อยสิบสอง กิโลเมตร ได้ปิดล้อมทะเลทรายทากรามากัน หินทรายไม่เป็นสิ่งที่กีดขวางการเดินทางอีกต่อไป ในมณฑลกุ้ยโจวที่มีชื่อเสียงด้วยลักษณะภูมิประเทศแบบคาส สะพานที่มีรูปร่างต่างกันเกือบ สองหมื่น แห่ง ได้ดัดแปลงพื้นที่ขรุขระกลายเป็นที่ราบสูงทางด่วน โดยมณฑลกุ้ยโจวจะกลายเป็นมณฑลแห่งแรกในภาคตะวันตกที่มีรถไฟความเร็วสูงวิ่งผ่านทุกเมือง สิบ ปีมานี้กว่า ห้าหมื่น หมู่บ้านได้มีรถประจำทางวิ่งผ่าน สิบ ปีมานี้ระยะทางรถไฟในภาคตะวันตกทะลุ หกหมื่น กิโลเมตร คิดเป็นร้อยละสี่สิบของประเทศ นี่คือบรรยากาศช่วงการขนส่งช่วงตรุษจีนเมื่อ สิบ ปีก่อน แรงงานชาวกวางซีที่ทำงานในต่างมณฑลหลายล้านคนชุมนุมกันเป็นกองทัพรถจักรยานยนต์พากันกลับบ้านนับพันลี้เพื่อฉลองปีใหม่ เวลานี้กองทัพรถจักรยานยนต์ได้กลายเป็นประวัติศาสตร์
一天十几趟列车回家，想回就回。
三四个小时就到家了，感觉现在回家的路又幸福又舒心。
สิบ ปีมานี้ ชาวจีนไม่เคยหยุดความมุ่งมั่นที่จะขจัดความยากลำบาก ในภูเขา แม่น้ำ ในชนบท ทุรกันดาร ทะเลทรายโกบี ได้สร้างสิ่งมหัศจรรย์มนุษย์จำนวนมาก ทำให้พื้นที่ปิดและตัดขาดในอดีตได้เชื่อมกับเครือข่ายการคมนาคมมากขึ้น ในขณะที่สัญจรไปมา ผู้คนจำนวนมหาศาลแสวงหาและบรรลุความฝัน